DSI รู้ตัวแล้วคนว่าจ้าง ดีเจเพชรจ้า รีวิวโชว์รูมรถหรู อภิรักษ์ ซี อี โอ Forex สามดี จากกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ได้ออกหมายเรียกกลุ่มนักแสดงและดีเจแปดรายมาพบเจ้าหน้าที่เพื่อชี้แจง หลังตรวจสอบพบประวัติเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับคดีฟอกเงิน Forex สามดี และนายอภิรักษ์โกธิ ซี อี โอ Forex สามดี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทางด้านดีเจคนดังอย่างดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยอยู่ด้วยล่าสุดวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดีเจเพชรจ้าเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน DSI ฐานะพยาน ในคดีแชร์ Forex สามดี เนื่องจากพบหลักฐานเส้นทางการเงิน จากนายอภิรักษ์โกธิอดีตผู้บริหาร โอนเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทเข้าบัญชีธนาคารส่วนตัว เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกหนึ่ง โดยใช้เวลาเข้าไปให้ปากคำนานกว่า สอง ชั่วโมง ดีเจเพชรจ้าเปิดเผยว่ามั่นใจในพยานหลักฐานที่ได้นำมาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ถึงกรณีเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท ที่นายอภิรักษ์โกธิโอนเงินมานั้น เป็นเงินค่าจ้างจากการที่ให้ตนโปรโมทโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นการติดต่องานผ่านคนอื่น แต่โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวซึ่งเป็นค่าว่าจ้างทั่วไป และขอยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับนายอภิรักษ์เป็นการส่วนตัว ไม่เคย follow Instagram กันเลย และไม่รู้จักกับนายเอ็ดดี้โพการี หนึ่งในผู้ต้องหาคดี Forex สามดี อีกด้วยทั้งนี้ ผอ.ส่วนคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ สาม กล่าวต่อว่า ขณะที่เรื่องหนังสือว่าจ้างโปรโมทโชว์รูมดังกล่าวทราบข้อมูลแล้วว่าใครเป็นคนติดต่อว่าจ้างดีเจเพชรจ้า ซึ่งพบว่าเป็นคนใกล้ชิดกับนายอภิรักษ์โกธิ และหลังจากนี้เราอาจจะออกหมายเรียกบุคคลดังกล่าวเข้ามาให้ข้อมูล เพราะเราต้องรวบรวมหลักฐานพยานทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ตนขอขอบคุณที่เขามาให้ข้อมูล เพราะต้องเน้นย้ำว่าเขายังเป็นพยานในคดี